หลังจากประสบความสำเร็จไปอย่างล้นหลามสำหรับอนงค์ที่กวาดเงินไปมากกว่า 150 ล้านบาท จากความสำเร็จดังกล่าวมีหรือที่ค่ายหนังจะไม่ทำภาคต่อ แถมเคมีนักแสดงนำอย่างคุณโบเมลดา กับคุณจีสุทธิลักษณ์ก็ดีซะเหลือเกิน บอกเลยว่างานนี้แฟนๆ ได้ฟินกันอีกแน่นอน และแน่นอนว่าค่ายหนังไม่ปล่อยให้คนดูได้รอนาน เพราะตอนนี้ภาคต่ออนงค์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในชื่ออนงค์2 3 4 ชาติ ที่คราวนี้หนังจะพาคนดูไปย้อนดูเรื่องราวความรักของอนงค์กับโจ ที่การได้พบเจอของพวกเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือโชคชะตาที่ทำให้ทั้งคู่ได้เจอกัน ซึ่งไม่ใช่แค่ชาติหนึ่งหรือ 2 ชาติ แต่เป็น 4 ชาติกันเลยทีเดียว และที่สำคัญทุกชาติที่ทั้งคู่พบกัน ทั้งคู่จะต้องพลัดพรากจากกันไป งานนี้คนดูอย่างเราก็ต้องไปเอาใจช่วยโจ ว่าเขาจะได้สมหวังกับอนงค์ในอีกสักชาติได้หรือไม่ เตรียมพบกับความรักที่ไม่ได้มีแค่ชาติเดียว แต่มีถึง 4 ชาติได้ในอนงค์2 3 4 ชาติ เข้าฉายวันที่ 30 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งในโรงทั่วไปและในเครือเมเจอร์ อนงค์2 3 4 ชาติ
นี่มันความรู้สึกอะไรกันนี่
โอ้ย
30 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์